สวัสดีสวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะและวันนี้ครับเรามาอยู่กับการรีวิวมาคัสแรชฟอร์ดนะในเวอร์ชัน Player of the Week นะครับซึ่งเป็น Player of the Week ในเวอร์ชันเก่านะ เพราะเกมเออมันยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับเพราะว่ามันเป็นวันหยุดของญี่ปุ่นนะเออยังไม่มีอะไรอัปเดตมานะครับก็ถือว่าดีนะเออเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่แบบอยากได้ตัวนั้นตัวนี้แบบในตอนนั้นอ่ะมันสุ่มไม่ได้ก็สามารถมาสุ่มได้ในตอนนี้เลยแล้วก็มันไม่จำกัดครั้งด้วยนะครับก็การันตีได้เลยนะว่าได้แน่นอนนะครับผมก็อาจจะต้องเสียทองเยอะหน่อยละเออเพราะว่ายี่สิบสองตัวนะเออถ้าดวงซวยจริงๆก็น่าจะเสียหายเยอะอยู่นะครับผมเราพูดนอกเรื่องมาพอสมควรแล้วนะมาเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะครับเออสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดในเวอร์ชันนี้นะผมบอกได้เลยว่ามันดีกว่ามาคัสแรชฟอร์ดในเวอร์ชันของแพ็คแมนเชสเตอร์แน่นอนครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอ่อลองเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะว่าไอ้แรชฟอร์ดในร่างเขียวเนี่ยเออเวอร์ชันนี้เนี่ย มันไปเปรียบเทียบกับค่าพลังไอ้แรชฟอร์ดเวอร์ชันแมนยูเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะเอาไปเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน Player of the Week ล่าสุดด้วยนะที่มันมาในร่างของทีมชาติด้วยนะครับผมเพื่อใครเนี่ยมีร่างทีมชาติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลังเลอยู่นะว่าจะสุ่มเอาร่างนี้ดีไหมนะเออก็จะเปรียบเทียบให้ดูเพื่อเป็นการตัดสินใจนะเออช่วยในการตัดสินใจว่าจะสุ่มดีหรือไม่สุ่มดีนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะเรามาดูค่าพลังของแรชฟอร์ดในเวอร์ชันนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปเปรียบเทียบค่าพลังนะ playstyle ครับเป็น Prolific Winger นะเป็นแบบปีกแบบจ๋าๆเลยนะครับผมส่วนค่าพลังก็ประมาณนี้อันนี้อัพไม่ได้แล้วนะเออก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับการเลี้ยงบอลครองบอลนะส่งสั้นส่งยาวก็ใช้ได้นะจบสกอร์ก็เจ็ดสิบห้านะครับก็ถือว่าโอเคไม่ได้ดีก็ไม่ได้แย่นะทุกโค้งแปดสิบครับแล้วก็ความเร็วครับความเร็วเนี่ยเก้าสิบนะ speed ต้นก็เก้าสิบนะครับเท่ากันเลย kick power เก้าสิบครับถือว่าแรงเลยนะเออแต่เก้าสิบนะครับ เออกระโดดได้เจ็ดสิบเอ็ดเนาะความแข็งแกร่งได้เจ็ดสิบสี่นะครับ balance เจ็ดสิบหกแล้วก็ stamina เนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดนะก็ถือว่าน้อยนะสำหรับผมนะเวลาใช้งานจริงก็อาจจะต้องฝืนๆนิดหน่อยนะครับส่วนเท้าที่ไม่ถนัดก็ใช้ได้ในระดับที่ high นะใช้ได้ในระดับที่ดีนะครับส่วน skill ก็มีประมาณนี้เลยมี skill double touch ด้วยนะเออมี skill เลี้ยงครับ skill ยิงนะโอ้ skill ยิงนี่เยอะนะแล้วก็ skill เอ่อยิงจุดโทษดีครับแล้วก็ skill เอ่อ gamesmanship นะแบบเรียกฟาวอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ถือว่าค่าพลังกับ skill เนี่ยถือว่าดูดีนะเพราะว่าแรชฟอร์ดในเวอร์ชันนี้นะมันเป็นระดับสี่ดาวเองนะครับส่วนค่าพลังสูงสุดก็อยู่ที่เก้าสิบสี่นะอันนี้ค่าพลังทีมในตาหนึ่งร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลย แอล ดับเบิลยู เอฟ ก็ตาหนึ่งร้อย ซี เอฟ ก็ตาหนึ่งร้อยนะครับก็ถือว่าเอาเล่นปีกก็ได้หรือว่าเอาเป็นเล่นหน้าเป้าก็ได้นะครับผมสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดในเวอร์ชันนี้นะ และแน่นอนครับผมได้เอาแรชฟอร์ดในเวอร์ชันนี้นะไปเล่นในตำแหน่งหน้าเป้าแล้วก็ในตำแหน่งปีกแล้วนะคือแบบ โอ้โหโคตรฟินครับเออเพราะว่าผมมีประสบการณ์แย่ๆกับไอ้แรชฟอร์ดในร่างในแพ็กแมนยูแล้วไงเออแต่พอมาเวอร์ชันนี้เนี่ยแบบ มันคนละ feel กันเลยอ่ะคือแบบนี่แหละคือแรชฟอร์ดที่ผมตามหาคือแบบมันยิงดีกว่านะครับก็จบสกอร์ดีกว่านะเลี้ยงบอลก็ดีกว่าด้วยนะครับผมเออคือแบบเออนั่นแหละสำหรับใครที่แบบมีไอ้แรชฟอร์ดในเวอร์ชันในแพ็กแมนยูอยู่นะครับผมแนะนำนะให้สุ่มเอาตัวนี้นะครับแม่งดีกว่าเยอะเลยนะเออมันจะดีกว่ายังไงเดี๋ยวผมเปรียบเทียบค่าพลังให้ดูนะก็ก็นี่เลยนะครับเออสำหรับการเปรียบเทียบค่าพลังนะอันนี้ผมอ้างอิงจากแอป eFootball Hub นะครับผมก็ดูครับดูค่าพลังเอาดู เออมันแตกต่างแค่เลี้ยงบอลครองบอลนั้นนิดหน่อยเองนะครับแค่ลบสองบวกสองเองนะแล้วดูครับดูสีเขียวครับดูที่มันบวกครับมันบวกฝั่งไอ้ Player of the Week มากกว่านะ ส่วนเออร่าง Player of the Week ก็อาจจะเออด้อยกว่าในเรื่องของความเร็วแล้วก็เรื่องของการยิงแรงเนาะแค่แบบบวกสองบวกสามเองนะครับผมแค่นิดๆหน่อยๆเองนะแล้วก็ ความแข็งแกร่งแล้วก็เออค่าพลังกระโดดดีกว่าเวอร์ชันแพ็กแมนยูเยอะนะครับส่วน stamina ก็แค่ต่างกันแค่หนึ่งเองนะเออบวกหนึ่งลบหนึ่งเองนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผมเคยเล่นเวอร์ชันแมนยูมาแล้วนะครับแล้วก็เคยรีวิวแล้วด้วยนะก็สามารถไปดูรีวิวกันได้นะครับแล้ววันนี้ก็เป็นเอ่อเปรียบเทียบค่าพลังใน Player of the Week ในเอ่อเวอร์ชันทีมชาติเนาะก็ ต่างกันเอ่อนิดๆหน่อยๆเองนะครับไม่ได้ต่างกันเยอะอะไรขนาดนั้นนะ ก็ไอเนี่ยประมาณเนี้ย <laughs> คือ Player of the Week เนี่ยไอ้ร่างเก่านะครับคือมันจะเออได้เปรียบกว่าในเรื่องของเกมรุกเนาะเกมรุกมันจะดีกว่าไอ้เวอร์ชันทีมชาตินะครับผมก็ ต่างกันแค่นี้เองเออไม่ได้มีอะไรเยอะนะก็ ใครที่อยากจะสุ่มเอาเวอร์ชันนี้นะก็ถามว่าเออสุ่มได้ไหมมันก็สุ่มได้นะแล้วแต่ถ้าอยากได้นะถ้าอยากได้ก็สุ่มนะแต่ถ้าไม่อยากได้นะก็ไม่ต้องสุ่มก็ได้เพราะว่ามันไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันสักเท่าไหร่นะ แต่สำหรับใครนะครับที่มีแรชฟอร์ดในร่างของแพ็กแมนยูเนี่ยผมย้ำนะว่าแนะนำนะครับแนะนำให้สุ่มเอาร่างนี้ดีกว่านะคือมันดีกว่าเยอะนะก็เปรียบเทียบค่าพลังให้ดูแล้วก็อย่างที่เห็นนะว่ามันมีอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันดีกว่ามาคัสแรชฟอร์ดในแพ็กแมนยูอีกนะครับผมนะมา เรามาดูกันดีกว่านะว่าแรชฟอร์ดในเวอร์ชันนี้นะมันจะมีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยจุดแย่ยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับมาคัสแรชฟอร์ดในเวอร์ชันนี้นะครับเออจุดเด่นๆที่ทุกคนก็น่าจะเห็นกันนะนั่นคือเรื่องของความเร็วเนาะความเร็วของเขาเนี่ยโอ้โหผมให้อยู่ในระดับที่โกงกันเลยทีเดียวนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่า speed ต้นมันเก้าสิบนะครับแล้วก็ top speed มันก็เก้าสิบเท่ากันนะ ความเร็วในการออกตัวเนี่ยมันเร็วเท่าไหร่แล้วก็ speed เนี่ยมันก็จะเร็วเท่านั้นอ่ะคือมันแบบมันเร็วแบบคงที่อะครับเข้าใจใช่ไหมแบบมันออกตัวเร็วแค่ไหนก็วิ่งก็จะเร็วแค่นั้นเลยอ่ะคือมันไม่ได้เหมือนบางตัวที่แบบมันจะแบบช้าๆแล้วค่อยไปเร็วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าแบบบางตัวก็แบบออกตัวเร็วมากแล้วก็พอเอ่อ top speed ก็จะช้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคือแบบ เนี่ยมันเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือความเร็วมันคงที่นะครับผมสำหรับเอ่อไอ้แรชฟอร์ดในเวอร์ชันนี้นะแล้วก็มันเร็วมากด้วยนะครับผมก็มันเหมาะนะเออสำหรับสายแทงทะลุช่องเนี่ยมันโคตรเหมาะเลยอะคือแบบไม่ต้องมองก็ได้นะว่าแรชฟอร์ดมันจะอยู่ตำแหน่งไหนแบบเออแทงไปแล้วแรชฟอร์ดมันจะถึงหรือเปล่าคือคุณแบบจ่ายบอลไปครับแทงไปเถอะยังไงแรชฟอร์ดมันก็ถึงบอลนะคือแบบมันเร็วมากครับหรือว่าจะเอาไปเล่นปีกนะแบบ กระชากหนีคู่ต่อสู้นะครับ หรือว่าเออเลี้ยงบอลจากแดนตัวเองเนี่ยไปแดนฝ่ายตรงข้ามแบบชิวๆเลยอ่ะคือมันวิ่งเร็วแบบวิ่งกระชากมาครับโอ้โหคือแบบหาตัวจับยากอ่ะคือฝ่ายตรงข้ามมันจะต้องเล่นเหลี่ยมอ่ะเออเล่นมุมเท่านั้นอ่ะคือมันถึงจะหยุดไอ้แรชฟอร์ดในเวอร์ชันนี้ได้นะคือมันเร็วมากนะเออแล้วก็สำหรับใครนะที่เอาแรชฟอร์ดไปเล่นปีกนะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าแรชฟอร์ดในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเวอร์ชันแบบใช้ skill โชว์ทักษะอะไรขนาดนั้น คือมันเป็นแบบปีกแบบเวอร์ชันแบบตะลุยอ่ะวิ่งตะลุยอ่ะคือแบบมันไม่ได้เน้นโชว์ทักษะอะไรเงี้ยคือแบบมันวิ่งตะลุยแล้วมันจ้องจะทำประตู หรือว่าจ้องจะส่งบอลให้เพื่อน assist ให้เพื่อนอะไรอย่างนี้มากกว่านะก็ มันอาจจะหงุดหงิดนะสำหรับใครแบบ เป็นสายแบบโชว์ skill อะไรขนาดนั้นอ่ะคืออาจจะต้องหงุดหงิดนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันใช้ skill นั้นมันใช้ได้นะครับแบบ skill double touch อะไรเงี้ยคือมันใช้ได้นะครับผมแต่ว่านั่นแหละคือจุดเด่นของเขามันไม่ใช่แบบ สายโชว์ skill อะไรขนาดนั้นนะสำหรับเรื่องการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับคือมันเป็นแบบสายบุกตะลุยแบบจ้องจะทำประตูอะไรมากกว่าประมาณนั้นนะครับสำหรับแรชฟอร์ดในเวอร์ชันนี้นะ ส่วนการยิงหรือว่าการจบสกอร์นะครับโอ้โหนี่คือทำได้ดีเหมือนกันนะเออการจบสกอร์เนี่ยคมครับมีความคมนะเออมีความเฉียบขาดนะครับในการจบสกอร์แล้วก็การยิงเนี่ยโหดีครับน้ำหนักก็ดีทิศทางก็ดีนะครับผมจังหวะมันก็ดีด้วยนะเออแบบ โดยเฉพาะไอ้ลูกยิงแบบนอกกรอบเขตโทษอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างที่จะสะใจพอสมควรเลยนะเพราะว่าความแรงในการยิงเนี่ยคือมันเยอะนะแตะเก้าสิบเลยนะครับถือว่าอยู่ในระดับที่แรงมากเลยนะและเขาก็ยังมี skill long range shooter ด้วยนะครับหรือว่า skill ยิงไกลดีนะคือแบบโอ้โหมัน สมดุลมาก ยิงก็แรงครับยิงไกลก็ดีคือแบบมันบวกกันปุ๊บแบบโหทำให้แบบลูกยิงไกลค่อนข้างที่จะแบบดูดีแล้วก็สะใจมากนะเออสำหรับใครที่แบบชอบแบบยิงไกลนะครับคือบอกเลยว่าแรชฟอร์ดในเวอร์ชันนี้มันถูกใจคุณแน่นอนนะ และอีกอย่างนะครับนั่นก็คือลูกปั่นโค้งนะโอ้โหลูกปั่นโค้งอันนี้เนี่ยผมมองว่าก็ทำได้โอเคนะเออคือมันไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะขนาดนั้นอะแต่ว่าพอเวลาแบบสำคัญสำคัญแบบต้องยิงลูกปั่นโค้งอะไรเงี้ยเออมันก็ทำได้นะคือมันไม่ได้โค้งมากอะไรขนาดนั้นหรอกแต่มันก็โค้งในระดับหนึ่งอ่ะเออก็ถือว่าโอเคนะสำหรับลูกปั่นโค้งนะก็อาจจะ เออหงุดหงิดนิดนึงนะสำหรับแบบสายปั่นโค้งนะครับอาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะสำหรับมาคัสแรชฟอร์ดในเวอร์ชันนี้นะแต่ว่ามันก็ทำได้โอเคนะครับผมสำหรับลูกโค้งเนาะ และยังมีเรื่องที่ต้องคำนึงอยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องของความอึดเนาะเออความอึดเนี่ยอาจจะต้องใช้ความคิดนิดหนึ่งนะครับว่าจะใช้เวลาไหนแบบจะเอาเป็นตัวหลักหรือว่าเอาเป็นตัวสำรองดีนะเพราะว่าความเร็วเออไม่ใช่ความเร็วคือความอึดของเขาเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะเออคือมันไม่ได้อึดอะไรขนาดนั้นอะแบบถ้าเล่นแบบเต็มที่เลยนะ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นาทีก็หมดแล้วนะครับอันนี้ย้ำนะว่าเล่นแบบเต็มที่แบบใส่แบบเต็มสูบเลยนะเออแต่ถ้าหากแบบ ไม่ได้ให้เขาแบบวิ่งแย่งบอลเยอะอะไรขนาดนั้นก็สามารถเล่นได้เต็มแบบเก้าสิบนาทีนะครับผมแต่ว่า แนะนำนะเออให้เอาเป็นตัวสำรองก็ได้เออตัวสำรองก็น่าจะโอเคกว่านะแบบลงในนาทีที่แบบสี่สิบห้าอะไรเงี้ยเออมาเปลี่ยนแบบครึ่งหลังเนี่ยเออผมว่าอันนี้ค่อนข้างโอเคนะหรือถ้าหากเอาไปเล่นแบบตัวหลักเลยเนี่ยผมแนะนำให้เอาออกตั้งแต่นาทีที่หกสิบเจ็ดสิบนะให้เอาออกแล้วก็เอาตัวอื่นมาแทนดีกว่านะครับผมเออคือถ้าหากแบบฝืนเล่นไปเนี่ยคือมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะสำหรับเอ่อความอืดของเขานะครับผมก็มีประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวมาคัสแรชฟอร์ดนะครับในเวอร์ชัน Player of the Week นะ ก็ถือว่าดูดีเลยนะครับสำหรับแรชฟอร์ดในเวอร์ชันนี้นะก็เหมาะสำหรับเอ่อคนที่แบบเป็นแฟนแมนยูอยู่แล้วนะหรือว่า เออมีแรชฟอร์ดในเวอร์ชันแพ็คแมนยูใช้อยู่นะครับเออแนะนำให้สุ่มหาเนาะส่วนใครที่มี เวอร์ชันเอ่อแพ็คเอ่อ Player of the Week ในเวอร์ชันทีมชาติอยู่เนี่ยเออไม่ค่อยแนะนำให้สุ่มหาเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะครับผมนะ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับถ้าหากใครดูและชอบเดี๋ยวก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะถ้าหากมีตรงไหนพูดผิดหรือพูดวกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเออกำลังมึนๆอยู่นะเออขออภัยกันด้วยนะครับผมโอเคก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again next time goodbye.